ไปดีนทุกคนมีฮากาสีพาไปเบิ้งคนที่ทส่งคำขอเป็นเพื่อนมาทางเซตบุ๊กอาราซิมีภายแน่พอไลายดอกประมาณซิบกว่าคนลแล่วละเพราะว่าอย่างใ้้มันมีอยู่ใน่องขอว่กส่งคำขอมาโซนไลยมันสิโซนนั้นเป็นผู้สายแต่เดี๋ยวนี้อาศิมีผู้สาวประมาณสิบคนนั่นละลบ เหลือหันหลบมาแล้วที่ส่งถังคอมานั้นไปสมกันเลยสิไปเข้าไปเลยซิมีเจ็ดคนหน้ามีสิบเอ็ดคนมาลงมายแต่มีแต่ผู้สาวว่าส <c oughs> ิงามพันได้แต่กะบอได้ว่าสิยอมภาพกันวะ้าวกเะาก็บูจังเนาะคนเขาส่งมากันมีเพื่อน่ฮมกันด้วยหนึ่งคนประมาณต่างแขวนข้าวกระปุ๊อ่ะเข้ามาสมหนะน้องลี่เด็ก เขามาซ้อมกับบังงามบันเล่ตรนี้โอ้ยงามงามงามปดปลดใจให้เลยอปดลดใจมีบัยุตอ๋คือกระเทยกระเทยชดชด,ชดโอ้โหเบาฮะพอพอพอส้อมบ้า,าง,างมาน้องสั่ก น,นั่งเลยอ,ะอ่ะอ่านภาษาจีนมาเป็น <c oughs> อันนี้ก็มีเพื่อนมาพกันอยู่หนึ่งคน <Wow. S 1> อ๋อสถานมาสวดถักจีบซะว่าเนา oh, <no. S 1> ะอเพื่อนลายเลยยำหักยอมหักโหด,ดใหม่ว้าวสวยเลยแต่กดใจให้ไม่ได้แค่สอง เป็นคนแค่สองสองน้องนี้น้องวันนิสาผลโลขบากคู่ตา่างแขวนคอยก็อยู่แขวนสวรรค์โอ๋หลายต้องผจ้อมไมาใช่นัหมาน้องอีบุญจนเกิด กนเี้ง่ามไปเปินกันเลยโวง่ามแนงๆว้าถ้ากดใจให้ไค์กดให้เละง่ามพอพี่ด้อก่อนนี่เต็บอ่แมวเสีหับเลยบ่ได้หับแค่สองน,นะแค่สองเพิ่มตเยอุ้ยง่งามกดใจเลยแนะขวบเคล่นนอนเคลย ซองติกสิบคนนะครับเถื่านมือซองละป้าบักอันนี้มีเบาเลยซื้อกล้วยแล้วไงเบาบอสองบอสองอันนี้สาวอันนี้มีไงอ่านอ่านบอกเป็นได้สาคอนสูงหันห้าสิบ โสโอ้ปุจตามลายห้าร้อยห้าอ้าพอนลายไยโอ้ยงามงาม,ามว้าวาให้เลยนั่นนอ่ากดจายเปียบจุดดอ,อ,อ,อไปสองเจสาตัวนอ้อยไปเลยไปเลย ไอ้โง่กำลังที่เขาแปดสองใด้แต่ยาเสียต่อนัดก็ส่งไปเลยโอ้โหโอ้โหเอาเอาด้วยนะอ้โอใส่เพชรผมด้วย แสงไปเพตนายนอนโอ้มักสแสนะมีมักแสงป๊อป๊าอ่าตอที่น้องโผ่อโอ้หามหามลาง ร9 0 0คุณจะตามเลาแจกเพื่อน1,500นว้าวาว้าวเอ,อยกา,า,า,านดูก็แต่ให้เลยอาบันึงจะีดจุดเนาะ นนัไปที่เฟซของก่อนจัดน้อยหนึ่งนี่เฟอของเ้าคุดเราสำคัญสำหรับภายอรอนสนใจคำาวขวอย่าลืมกดติดตามสนใจจะของเฟซอย่าลืมทักผัก,ผ,กผักเพจน้ำเนื้อได้ครับเดือ้อฝากกดไลค์แน่เด้อ กดไลค์กดแชร์เฟซ้ดยเลยมีไงเดี๋ยนี่อ